สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชุดเฉลิมฉัตรกษัตรา วันนี้เสนอเป็นตอนแรก ฉัตรมงคล วันมหามงคล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์เพียบพร้อมด้วยพระบรมราชอิสริยยศสมบูรณ์ตามขัตติยราชประเพณีเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับเป็นวันมหามงคลของชาติและเป็นวันบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการซึ่งนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีต่อๆไปจะเรียกว่าวันฉัตรมงคล เป็นวันที่ระลึกถึงการครบรอบปีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคล ย้อนหลังไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก พฤษภาคม การพระราชพิธีที่สำคัญนอกจากทรงสรงพระมุรธาภิเษกแล้ว ต่อมาคือทรงรับการถวายน้ำอภิเษกโดยทักษิณาวัตรจากทิศทั้งแปดทิศ ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ทรงรับการถวายพระสุพรรณบัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์เป็นต้น ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการว่า
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุทิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี แล้วเสด็จออกมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสูรยพิมานพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์ผู้แทนคณะรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจและผู้แทนปวงชนชาวไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในวันเดียวกันนี้ทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดรทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทถวายราชสักการะพระบรมราชบุพการี ยี่สิบสอง พระโกศ เวลา ยี่สิบนาฬิกาทรงประกอบพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรณหมู่พระมหามณเฑียรประทับแรมที่พระที่นั่งจักรพรรดิพิมานหนึ่งคืน ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินในการพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธยพระนามาภิไธยและสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์ณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหาสุรยพิมาน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงแสดงพระธรรมเทศนาถวายทศพิธราชธรรมจริยาธิกถาหรือธรรมะสิบประการที่พระราชาพึงทรงยึดถือปฏิบัติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมากเพื่อให้พสกนิกรได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชื่นชมพระบารมีณวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาทพระบรมมหาราชวัง พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะรัฐมนตรีผู้แทนศาสนาผู้แทนคณะพาณิชย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเสด็จออกณสีหบัญชรพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พสกนิกรถวายพระพรชัยมงคล พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยผู้แทนองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ทั้งนี้พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นวันที่ปวงชนชาวไทยทั่วสารทิศได้จารึกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมซึ่งนับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรในยามได้รับความทุกข์ร้อนมาโดยตลอด และทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ดังพระปฐมบรมราชโองการมาโดยตลอด